ฉันเฝ้ามองผ่าน แอบอ่านทำลายของเธอ อยากรู้เรื่องราวนะเออด้วยเผลอแอบมองห้องใจ วันไหนไรเน็ต จะเป็นด้วยเหตุผลใด กลัวละคิดวุ่นวายในใจ เหมือนไกลสุดโค้งขอบฟ้า แฟนคลับที่รักจ๋า เมื่อกี้นี่นะคะ หลวงพ่อสมบัตินะคะหลวงพ่อสมบัติที่อยู่ในลายสาวดำนะคะ ท่าน ฝันดีมากค่ะและฝันฝันนั้นเป็นจริงทำไมถึงว่าฝันนั้นเป็นจริง ค่ะ ท่านบอกว่า ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้เลย ท่านมั่นใจมากค่ะ มั่นใจจริงๆสำหรับหลวงพ่อหลวงหลวงหลวงพ่อสมบัติ ท่านบอกว่า ท่านไม่ได้ให้ใครนะคะท่านให้ สาวดำนะคะเพราะว่าให้สาวดำบอก เอฟ ซี เพื่อที่จะได้ถูกรางวัลช่วยสร้างสวนธรรมนะคะหลวงพ่อ หลวงพ่อสมบัตินะคะท่าน บอกว่าท่านเห็นค่ะ คือท่านฝันแล้วท่านก็มาเห็นจริงนะคะเพราะว่าเห็นบนท้องฟ้าค่ะ เห็นตัวเลขบนท้องฟ้าเป็นตัวเลขรางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็นตัวเลขรางวัลที่หนึ่งตัวแดงแป๊ดเลยชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนมากเลยท่านผู้ชม ค่ะสาวดำก็นึกในใจว่าโอ้โหเห็นขนาดนี้ถ้าไปหาได้ถ้าไปหาได้ตามที่ท่านบอกน่ะนะตามที่ท่านเขียนมาเนี่ย เป็นรางวัลที่หนึ่งจริงๆอ่ะท่านผู้ชม แล้วจะแล้วจะจะหาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวสาวดำหลุดโค้งตรงนี้ก่อนสาวดำก็จะจอดค่ะ ถ้าไม่จอดแล้วหาไม่ได้ไอ้นั่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะให้หลุดโค้งตรงนี้ก่อนอ่า นะคะ อืมมันโค้งนะคะเดี๋ยว แล้วนั่งจอดตรงนี้ได้ก็ได้อัน เพิ่นให้มาเมื่อเนี่ยค่ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านดูก่อนจ้ะ เดี๋ยวนั่งมือกันนะ จากของหลวงพ่อ ของหลวงพ่อสมบัตินะคะ ท่านบอกว่า หลวงพ่อสมบัติกับท่านผู้ชม สาวดำเพิ่งนึกขึ้นได้ท่านผู้ชมเพิ่งนึกขึ้นได้นะคะ ยังไงยังก็ต้องให้แฟนคลับให้ได้นะคะ หลวงพ่อสมบัติ นะคะ ยังไงก็ต้องให้แฟนคลับให้ได้นะคะสาวดำ โอ้โหแบบ ไม่ท่าน เห็นบนท้องฟ้าเลยนะคะไม่ใช่ท่านฝันนะคะ นี่เห็นบนท้องฟ้าเลยขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าเห็นบนท้องฟ้าเลขสีแดงเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม เป็นเลขรางวัลที่หนึ่งอาจเจอแล้วนะคะ เป็นเลขรางวัลที่หนึ่งนะคะท่านบอกว่าท่านเห็นบนท้องฟ้านะคะ เห็นบนท้องฟ้ารางวัลที่หนึ่งก็คือหนึ่งสองแปด แล้วก็หนึ่งแปดสองค่ะเห็นชัดเจนมากเลยค่ะ ตัวหนังสือสีสีแดง แป๊ดเลยนะคะท่านพิมพ์มานะคะท่านพิมพ์มานะคะ นะคะ งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมค่ะ เอ่อได้มาจากบนท้องฟ้าเห็นสีแดงเด่นชัดมาก ให้รีบรีบบอกเอ่อ เอฟ ซี เลยนะคะรีบบอก เอฟ ซี เลยรีบบอก เอฟ ซี ทุกคน นะคะ หนึ่งสองแปดและหนึ่งแปดสองนะคะ อ่าท่านบอกอย่างนี้นะคะสาวดำก็บอกแล้วนะคะค่ะหลวงพ่อท่าน ให้มาท่านผู้ชม นะคะหลวงพ่อท่านให้มาค่ะ หลวงพ่อสมบัติให้มานะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้สาวดำถวายข้าวพ่อปู่แล้วนะคะ อ่านาคน้อยนาคน้อยมณีจันทร์นะคะที่ว่ามาอยู่กับ สาวดำนะคะบอกพ่อปู่ บอกว่า ให้ เอาเลขของหนูลงให้แฟนคลับหน่อยว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยว อ่ะ ก็คือเลข ศูนย์สองสี่ แล้วก็ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่ค่ะของนาคน้อยมณีจันทร์นะคะ สองศูนย์สี่แล้วก็ สองตัวก็ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่นาคน้อยมณีจันทร์นะคะ อ่างวดประจำวันที่สิบหกนะคะก็คือมืออื่นมือฮือเนี่ยค่ะนาคน้อยมณีจันทร์กับที่ว่าพ่อปู่ศรีสุโธให้มาอยู่กับสาวดำนั่นแหละค่ะนะคะ อืมนะคะเรียบร้อยแล้วอ่าให้เห็นแล้วนะคะ ศูนย์สองสี่แล้วก็ศูนย์สองศูนย์สี่นะคะนาคน้อยมณีจันทร์ค่ะที่มาอยู่กับ ที่พ่อปู่ศรีสุโธให้มาอยู่กับสาวดำนะคะบอกเมื่อคืนนี้นะคะ บอกว่าให้เอาลงให้ เอฟ ซี ให้หนูหน่อยว่า นะคะ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเป็นเพียงแนวทางค่ะ ของ อ่า พระอาจารย์สมบัตินะคะท่าน อ่าเป็น เอฟ ซี ของสาวดำมานานแล้วนะคะแล้วก็ ท่านให้ท่านเห็นบนท้องฟ้าค่ะอันนี้ไม่ใช่เลขฝันนะคะ เป็นเลขที่ท่านเห็นบนท้องฟ้าก็คือหนึ่งสองแปดแล้วก็หนึ่งแปดสองเป็นเลขรางวัลที่หนึ่ง นะคะใครหาซื้อได้นะคะใครหาซื้อได้รีบหาซื้อด่วนเลยค่ะ นะคะ หนึ่ง หนึ่งสองแปดแล้วก็หนึ่งแปดสองค่ะเลขหลวงพ่อสมบัติท่านเห็นบนท้องฟ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งท่านบอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ของหลวงพ่อพรนะคะหลวงพ่อพรที่เป็นเลขฟันธงให้มาวันนี้ นะคะ ให้มาวันนี้ค่ะเลขสามตัวตรงนะคะท่านให้มาฟันธงแล้วก็คือห้า ห้าสองแปดแล้วก็หกสองแปด เอ้าตรงกันเลยอ่ะนะ แล้วก็ชุดฟังฟันธงหางเดียวก็คือห้าสองแปด นะคะเลขล่างก็มีห้าแปดสองแปดแล้วก็เก้าแปดท่านบอกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าจะบอกหมดแล้วนะคะมีเลขของหลวงพ่อ หลวงพ่อพรแล้วก็ของ อ่า เห็นท่านอยู่ในไลน์ยังไม่ยังไม่แก่ท่านน่าจะเป็นอาจารย์นะคะสำหรับอาอาจารย์สำหรับพระอาจารย์สมบัติแล้วก็หลวงพ่อพรนะคะ ค่ะ บอกไปหมดแล้วนะคะหลวงพ่อทั้ง ทั้งสองหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อพรแล้วก็หลวงพ่อสมบัตินะคะ ท่านเป็นอ่าอยู่ในไลน์ของสาวดำท่านก็ไลน์มาบอกเลยนะคะ ไลน์มาบอกสาวดำ เลยค่ะแล้วสาวดำเพิ่งเห็นวันนี้นะคะทั้งสองหลวงพ่อนะคะที่เป็นชุดฟันธงค่ะ วันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะคะ ก็เลขก็เป็นเลขหลายหลายที่หลายทางที่ส่งมาให้สาวดำสาวดำก็บอก เอฟ ซี ไปนะคะมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบุญวาสนาของเราไม่มีใครห้ามได้ ถ้าเราดวงบุญวาสนาเราจะให้มีให้ถูกให้โชคให้ลาภให้เรา สมหวังเราก็จะชอบเอาอีตัวที่มันออกนั่นแหละค่ะแต่ถ้าเรายังไม่มีบุญวาสนาบุญภาวาสนายังไม่นำส่งถึง ก็จะไปชอบเอาตัวที่มันไม่ออกนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากต้องคิดซะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงดวงบุญวาสนาเราค่ะ นะคะบุญวาสนาดวงเราดีเราก็จะถูกดวงเราไม่ดีอยู่ในช่วง อ่า ตกไม้หนีบคอหรือตกคนหามอะไรเงี้ยมันก็จะทำอะไรก็จะไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ดี มันก็เป็นกับดวงพาดวงดวงบุญภาวาสนานำส่งนะคะที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลข ให้มาจากพระอาจารย์ไม่ให้มาจากหลวงพ่อให้มาจากพ่อปู่แม่ย่าสาวดำก็บอกท่านหมดนะคะ ถ้าท่านชอบเลขพ่อปู่ศรีสุโธก็ซื้อเลขพ่อปู่ศรีสุโธชอบเลขของปู่องค์อาจย่าดอกไม้เราก็ซื้อของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็เท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ก็ลงให้เป็นเพียงแนวทางนะคะถ้าไม่ลงก็เดี๋ยวเกิดว่ามันออกมาล่ะ ก็จะเสียใจนะคะเพราะฉะนั้นสาวดำลงไปก็ไม่ได้บอกว่าให้ท่านซื้อทุกคลิปซื้อทุกตัวเลขทุกช่องละค่ะไม่มีใครบอกให้ซื้อทุกตัวเลขนะคะเอาเป็นว่าท่านดูไป ท่านดูไปค่ะแล้วท่านก็ซื้อเอาเฉพาะตัวเองชอบและซื้อตามกำลังเงินของตัวเองมีนะคะ อบอกทุกๆวันบอกทุกๆคนเนาะเตือนสติกันซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะงวดนี้สาวดำคิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับช่องเย็นจิตพรทวีคอมโบช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel สาวดำคิดว่าน่าจะไม่พลาดนะคะในในงวดนี้ นะคะฝันก็ฝันดีเนาะ อืมฝันก็ฝันดีอย่างเมื่อคืนนี้แหละค่ะเห็นไหมเลขมันมาเนี่ยนะ สาวดำฝันว่าเลขออกเก้าสองศูนย์ ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้แต่ฝันอย่างนั้นนะคะฝันว่าออกเก้าสองศูนย์ นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนั้น อ่า อะไรล่ะเขาเรียกขอให้ทุกท่านนั้นมีโชคมีลาภกันแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านถูกหวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ เราก็ยังจะต้องสู้กันอีกต่อไปค่ะท่านผู้ชม นะคะยิ่งปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้วินาทีนี้โรคโควิด นะคะ ก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าเพิ่มขึ้นทุกวันเสียชีวิตขึ้นทุกวันเพิ่มขึ้นทุกวัน นะคะสองสามวันเสียชีวิตสี่ห้าวันเสียชีวิต นะคะมันยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้น ก็แสดงว่าโรคมัน มันเยอะขึ้น นะคะ มันเยอะขึ้นค่ะ ก็ไม่รู้มันมากับอะไรบ้างเนาะมันเยอะขึ้นน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆค่ะท่านผู้ชม นั่งไปนั่งมาคิดไปคิดมาออกไปไหนไม่ได้มาไหนไม่ได้ก็มีสาวดำเนี่ยที่ไม่ได้ไปไหนก็คือมีแต่ออกจากสวนธรรมมาขึ้นรถขับรถมา ซื้อของในตลาดก็ไม่มีคนค่ะในตลาดก็คนก็กระหล่อมกระแหลม คนก็น้อยๆค่ะแบบเหมือนมันเหมือนกับเป็นตลาดล้างอ่ะ นะคะ ทุกตลาดเลย เมื่อก่อนนะคนมากมายเป็นร้อยอ่ะสมมติสมมติยกตัวอย่างเป็นร้อยเดี๋ยวนี้ก็จะเหลือประมาณสามสิบยี่สิบคนอย่างเงี้ยค่ะ เผลอๆก็ไม่ถึงยี่สิบคนด้วยซ้ำแม่ค้าแม่ขายก็ไม่รู้จะมาขายของให้ใคร คนก็ไม่มีเงินจะมาซื้อไม่รู้ว่าจะไปหารายได้มาจากไหน บางคนไม่มีแม้แต่ข้าวจะหุง บางคนก็ไม่มีแม้แต่เงินติดกระเป๋า สาวดำนี่ก็เป็นคนพูดตรงนะคะ ไม่มีไม่มีเงินติดกระเป๋า มีข้าวหุงกินต้มต้มกินมั่งนะคะ ต้มใส่กับเกลือ แล้วก็บางทีก็ต้มใส่กับอะไรนะคนอ ก็อร่อยค่ะ แล้วก็บางผัดผักบุ้งกินกับข้าวต้มอย่างเงี้ยแหละค่ะ อยู่อยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าก็นั่นดีขอขอให้แต่ไม่ได้ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ สาวดำเป็นคนพูดตรงไปตรงมาค่ะมีแต่ เอฟ ซี ค่ะ มีแต่ เอฟ ซี สาวดำนั่นแหละส่งตังมาให้ซื้อข้าวสาร ซื้อข้าวสารซื้ออาหารแห้งอะไรมาไว้ เพื่อที่จะได้หุงถวายพระสงฆ์องค์เจ้านะคะ เพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเขาก็ไปบิณฑบาตไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่โอเล่หรือพ่อปู่สามแปดเก้าก็ไปบิณฑบาตไม่ได้นะคะเขาห้ามห้ามหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระในในในบ้านใหญ่นะคะ ก็ห้ามออกบิณฑบาตในนี้ญาติโยมก็โอ้คืออยู่กันด้วยความกลัวหวาดระแวงนะคะอ่าก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะงวดนี้ขอทุกท่านโชคดีก็ก็แล้วกันนะคะ ขอให้ถูก ขอให้ถูก ขอให้ถูกจ้า